สวัสดีครับอยู่กับเราเลยครับวันนี้อยู่กับเกม Terraria แล้วนะครับโอเค ผมก็ได้ไปหาวิธีการอ่ะเสียงดังปะไม่น่าจะดังไป อะไรติดคอวะ ผมจะไปหาวิธีการแก้ lag ได้นิดนึงนะครับ ไม่ได้ lag ไม่ไม่ได้แก้มากนะแก้ได้นิดนึง ก็เล่นได้อะเออ มันไม่ได้แก้นิดนึงอันนี้มันไม่ไม่ค่อยจะแก้เลย ก็คือยังพอเล่นได้ครับคือแบบมันก็เล่นได้อยู่ อืม คือมันก็แหลกเนี่ย ปามา อันนี้ผมคิดจะสร้างบ้านนะแล้วมาเดินมองทำไม ปาวิ่งกับปึ๊บโอเค จะสร้างบ้านเนี่ยไอ้ตรงเนินเนี่ยมันเป็นปัญหามากเลย คือผมตอนก่อนนี้ผมก็ได้เล่นไปนะครับเออ เล่นไปบ้างนิดนึง นะครับ โอเค เนินนี่มันเป็นปัญหาเดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้ทิ้งไปเลยกัน มันก็ไม่ค่อยจะแหลกนะเนี่ยคือแบบมันแหลกน้อยลงอ่ะเออ เนี่ยที่ขุดก็ยังพอขุดได้อยู่ โอเคครับที่ขุดก็เป็นที่ขุดเหล็กอะนะ เออตอนก่อนหน้านี้ก็ไปแอบลงเหมืองมานะครับ คือแบบมันทนไม่ไหวต้องอยากเล่นหลังไมค์ โอ้ยสลามอยู่ข้างล่างสลามอยู่ข้างล่างอืม ตรงนี้ก็ขุดทิ้ง ไม่ขุดทิ้งดีกว่า เดี๋ยวจะลองอันนี้ดู ผมจะแบบทำเป็นแบบบ้าน ปึ๊บปึ๊บเป็นบันไดลงมา สู้ตายอ้าอุ้ย เสียงหัวจะเบาหน่อยครับไม่รู้ทำไม ดิดิดิช่วงนี้ก็กันบ้านเยอะนะเพราะสอบแล้ว ใกล้จะสอบแล้วเนี่ยผมอัดคลิปนี้เสร็จก็ไม่น่าจะอัดคลิปอะไรได้แล้วเนี่ย มันแบบเวลาว่างหายหด หมดหมดจดนะครับเวลาว่าง โอเคขึ้นไปประมาณประมาณนี้ อะไรไม่ค่อยได้พูดนะครับเนื่องจาก ไม่รู้ดิ พูดซ้ำอยู่หลายรอบมากเลย อืม แต่ตรงนี้ก็ขอทุบทิ้งดอกไม้นี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้โอเคแล้วก็วางไว้ใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเควางชเวบ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บชเวบโอเค อ่าเดือดบอก ก็ขุดกล่องกล่องนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ขุดขุดขุด ขุดขุดอันนี้ออก เฮ้ยเราไปขุดอันนั้นทำไม สู้ตาย โอเค แล้วก็ไอ้นี่ เอาออกมา โอเคใส่ชุดไม้ไปก่อนแล้วกัน วางไว้ข้างล่างนั่นก่อนนะ พึกวางไว้ นี่คือเอาออกมาหมดตัวใช่ไหมเออ แยกพวกไม้ไปเลยกันไม้ไม้เชือกมีเชือก ไม้ไม้ ดาบดาบตอนนี้ก็เป็นดาบ อีกชนิดหนึ่งนะครับเห็ดยายา ไฟ แล้วก็มีโต๊ะอีครบ ดาบที่ผมใช้เป็นดาบแพลตินัมนะครับ นี่แพลตินัมอ่า โอเคจะทำไงต่อเนี่ยเอาไฟมาก่อนไฟมาวางในตัวก่อน พึบ เนี่ยมันแหลกน้อยลงมากเลยนะ ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ทุบไปกล่องนี้ทิ้ง ลืมลืม โอเคเก็บอันนี้ก็ใส่มิลี ไม่รู้ว่าบูมแมลงมันใส่มิลีอย่างนี้มันตีโคตรจะไกลเลยโอ้เช็ดเต็มแล้ว เฮ้ย โอเค กล้องสองกล้องนี้ยังไม่ทุบแล้วกัน แล้วก็มีลีโอเค ข้างล่างนี่มีซอมบี้เยอะเนี่ย ซอมบี้ซอมบี้โยเฮ เฮโยเฮ เฮ ซอมบี้ซอสเผ็ดซอสเผ็ดเอเอ โยเฮ เฮ โยเฮ เฮ ซอสเผ็ดซอสเผ็ด โอ้ย อืม เฮ้ย ซอสเผ็ดข้าซอสเผ็ดโอเค ซอสเผ็ด is die ซอสเผ็ดซอสเผ็ด หรือจะทุบข้างบนทิ้งเลยดีนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวคิดดูอีกทีแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บไม่รู้จะสร้างแนวไหนดี คือ Terraria ไอ้มันมันแบบ generate โลกมัน ถ้าเกิด gen มาที่โล่งเลยแบบมันก็ดีอ่ะเออสร้างบ้านแบบดีเลยนะครับ ก็คือผมก็มอง คือมันก็พอ gen มางี้มันก็สร้างบ้านยากนะครับอืม อืมเดี๋ยวผมจะตัดไม้แถวนี้ออกหมดแล้วกัน เฮ้ยขวานเก็บไปทำไม เก็บไปเอาขวานแบบ ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ย มันก็ ยากเย็นนะครับเอ้ย ขวานปึง อันนี้ก็แนวมาแนว ไอ้พวกเกมเซิร์ฟเวอร์เล่นแป๊บเดียวมันก็ไปยี่สิบกว่านาทีครับ เออ โอเคได้วูด สร้างบ้าน วันนี้ผมต้องสร้างโครงบ้านให้ได้ สักนิดยังดีนะครับ พึบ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  ปุ๊บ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 โอเค วูดโอเควูดได้มาแล้ว ผมว่าจะทุบทิ้งไปให้หมดเลยนะครับไอ้บนเนี้ย แล้วผมเริ่มทุบเลยนะ ผมพูดจริงทำจริง ทุบทิ้งให้หมดเลย จะเหลือแค่พื้นโล่งๆนะครับอยากสร้างบ้านที่โล่ง จึบจึบจึบ จะเหลือแค่พื้นโล่งๆพอนะครับ ทุบทิ้งให้หมดแล้ว อืม สู้ตายแบบสู้ตาย เรียนนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วก็หมวกแล้วก็ อันนี้เก็บไปนี่ก็เยอะนี่ก็เยอะเก็บไปนี่ด้วยเก็บไปนี่ด้วยเก็บไป โอเค จะไม่ทุบ เดี๋ยวผมจะทำให้พื้นเรียบๆเลยนะครับ เรียบจากตรงไหนดี ประมาณตรงนี้ครับตรงนี้จากตรงนี้เรียบไป ประมาณไหน แต่ว่ามันไม่ได้ดิมันแบบมันเป็นทางลงไปอ่ะ งั้นผมขอขุดไอ้ข้างบนนี้ออกก่อนหมด หรือว่าผมจะทำเป็นเรียบๆไปเลยเดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมขอลองเอาดินมาวางกัน ผมว่าว่าบ้านนี้จะสร้างจากสองสามวันนะเนี่ยก็จะเสร็จ สองสาม part นะครับก็จะเสร็จ เรียนนี่ผมเริ่มติดแล้วเนี่ยเล่นไปไปแป๊บเดียว มันเป็นเกมแนวที่ผมชอบนะครับ โอเค กดตรงนี้ออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ขุดตรงนี้ต่อ ข้างล่างกัน คิดว่ามันเป็นถ้ำแล้วกัน ไม่ต้องขุดอะไรมากนะครับขุดข้างบนออก อะไรอย่างนี้ แล้วก็ต้อง ทุบกำแพงข้างบนทิ้งเลยนะ ปึ๊บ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  ผมพูดจริงขุดจริง โอเคแล้วก็ วางบล็อกตรงนี้ไป โอเค นนทบุรี อ่า อืม ตรงข้างล่างนี่มันเป็นทะเลใช่ไหม ไม่ใช่เป็นบ่อน้ำ เป็นเวลเวลเวล <laughs> ไปดูอะไรไปดูหนังเรื่องหนึ่งอะแล้วมันแบบแบบมันแปลเวลเวลเป็นบ่อ บ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำตัวร้ายพูดบ่อน้ำบ่อน้ำมันจะพูดอะไรของมันเนี่ย ต้องการสื่ออะไรเวลเวล เวลเวล เวลเวลเวล ครับ ทิ้งตรงนี้ จุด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  จุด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  จิ้มจิ้มจิ้มโอเคจิ้มจิ้ม เฮ้ย โอเคได้เจล ตรงนี้ก็เอาดินมาวางแล้วกันกบไว้ ให้มันดูเหมือนลึกๆหน่อย โอเค ปุ๊บแล้วก็ ก็นี่แล้วก็ขุดตรงนี้ออก แล้วไกด์มันไปตรงนั้นทำไมเนี่ย ดูไกด์มันทำ โอเคแล้วก็ลงไป ลงไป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 แล้วก็ลงไป แล้วก็ลงไปโอเคดินเชื่อมต่อกันแล้ว แล้วก็ ขุดตรงนี้ แล้วก็ ขุดตรงนี้อ่ะ โอเคประมาณนี้น่าจะพอ นี่ผมเริ่มเกลี่ยพื้นได้แล้วก็จะเกลี่ยข้างบนนี้ออก ทำไมที่แมปมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่วะ โอเค ขุดทิ้ง ไม่ต้องการมันแล้ว ปรับปรับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พูดมากครับ เจ็บคออ่ะเออ น่าจะซื้อไมค์มาพูดแต่ถ้าซื้อไมค์อยากจะซื้อคอมใหม่เลยจะได้เล่นในคอมมันทีครับ เปลืองเปลือง โทรศัพท์นี่มันไม่ค่อยหนุก ไป โอเค ปรับปรับปรับในคอมก็เล่น Terraria ได้นะไปซื้อจาก Steam ได้เหมือนกัน เพราะว่าในคอมมันก็ดังกว่าในโทรศัพท์ไปแหละ เฮ้ย Terraria มาว่า ขุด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  ขุด ก็นี่ โอ้ยสลามกวนกวนก่อกวนเหลือเกิน ดาบที่ผมมีตอนนี้มันเป็นดาบที่มีความแรงเท่ากับดาบทองเลยนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ถ้ามีความแรงเท่ากันเทอร์เบตก็ว่าไปอย่าง ถ้าดาบเริ่มต้นเลยมันจะมีความแรงเท่ากันเทอร์เบตป่ะ จุบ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  ตรงนี้ขุดออก ตรงนี้ขุดออก นี่ขุดออกแล้วก็นี่ก็ แล้วก็นี่ขุดตรงนี้ออก แล้วขุดตรงนี้ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ แล้วมาต้องมาขุดตรงนี้ต่อ อืม ขุดขุดขุด แล้วขุดดินออกเฮ้ยขุดข้างบนก่อน อาก ไอ้ดินก้อนใหญ่ตรงนี้มันไม่น่ามีได้ตั้งแต่แรกแหละ ความจริงผมจะสร้างบ้านแบบอยู่ข้างใน ไอ้นี่ได้นะ ไอ้เนี้ยเออ แต่อยากสร้างสวยๆนะครับมันเอออัดทั้งทีอะเออเราต้องอยู่จนจบเลย อยู่บ้านนี้ยันจบนะก็เลยต้องแบบ เอาดีๆอะเออ ขุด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  เฮ้ยปกติผม ไม่ค่อยอยากสร้างบ้านที่มันไม่แหวกไม่แหวกแนวอะชอบบ้านแบบแหวกแนว แบบแนวแบบอยู่กลางถ้ำเงี้ยบ้าน บ้านอยู่กลางถ้ำ แถวบ้านในถ้ำเงี้ยสวยดีครับ โอเค ขุดขุด ระหว่างนี้ก็พึบปวดหัวด้วยนะครับ ยังจะอัดอีก ประมาณนี้ ผมพอจะรู้แบบแนวบ้านแล้วจะเป็นแบบแนวที่ ผมคุมเล่นจนได้ตันๆอยู่นะครับก็เป็นแบบแนว ง่ายๆก็คือวาง วาง ด้านชั้นหนึ่งเนี่ยมันเป็นชั้นวางแบบ พวกอะไรวะ พวกของ แล้วถ้ามันมีสลามไปติดข้างล่างไงดีวะ เป็นชั้นวางพวกของคราฟนะครับมาเรียงเรียงพวกของคราฟมันเยอะมากนะครับเออ ทั้งของไร้สาระและไม่ไร้สาระนะครับแล้วชั้นสองก็จะเป็นแบบว่า เอ็น พี ซี ชั้นตรงนี้จะเป็นเนี่ยตรงแถวนี้แถวนี้จะเป็น อะไรวะเป็นวางกล่องแล้วขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยแล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยนะครับจบ เดี๋ยวผมจะเอาพวกที่คราฟมาวางเลยกัน ชึบ ชึบ ชึบนี้ก็ขึ้นมาแล้วก็กล่อง กล่องนี้มาวาง กล่องเอามาวางข้างบน เอามาวางข้างบนก็แล้วกัน เดี๋ยวเราผมจะทำชั้นสองเลยดีกว่า วางกล่อง อ่า ชั้นสองจะทำขึ้นจากไหนดี จากตรงนี้เลยแล้วกัน ตรงนี้อ่าตรงนี้อ่าตรงมีปะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว part ต่อไปจะ ทำจริงๆแล้วบ้านเนี่ยอันนี้มันกี่โมงเนี่ยดูดิ เฮ้ยนี่มันก็สูงไป เอาแค่บนหัวเราแหละพอ เราจะ ประตูอยู่นี่ดีไหม ประตูอยู่ตรงนี้นะครับโอเค ประตูอยู่ตรงนี้ ชิงชิงโอเค โนประตูขึ้นมาเพราะมันไม่คือมีประตูอยู่ อ่า ขุดออก แล้วก็วางไว้นี่วางไว้นี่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  อันนี้เป็นว่า เอ็น พี ซี หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปด อาเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสิบ สิบสองสิบสามเอามาทำไมสิบสามอันวะ สามใช่ไหมแล้วขุดไปสามอัน แล้วก็วาง หนึ่ง สองโอเคสิบสองอันแล้วกัน แล้ววางนี้ไปสามอัน อ่าแล้วก็บ้าน เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้นะครับ สองสามสี่ห้าหก แค่หกก็พอแล้ว ปุ๊บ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 นี่ป่านนี้ก็ได้อ่าน เอ็น พี ซี หนึ่งหลัง แล้วก็ทอชมาวางแล้วก็ นี่คือโครงนะ โครงบ้านก่อน นี่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบ สิบเอ็ดอ่ะ อันนี้อะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอเคสิบเอ็ดเท่ากัน สิบเอ็ดปุ๊บก็ตรงนี้ก็จะวางแบบ หนึ่งสองสามปุ๊บ วางวางประตูนี้อ่ะ เราจะออกข้างนอกเป็นกล่อง หนึ่งสองหนึ่งสอง โอเค อ่านี่แหละ อ่า ได้รูปแบบบ้านมาแล้วเนี่ย โซ่ตายเลยค่อยว่า ปุ๊บฆ่าซอมบี้ เมื่อกี้ได้ซอมบี้ banner ใช่ไหม เออใช่ด้วย โอเค ทิ้งแล้วก็อ่า เก็บไปเก็บไปเก็บไปไก่รับไป ไก่รับไปไก่รับไปไก่รับไป โอ้ย รู้สึกตัวร้อน หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดโอเคแปดอันแล้วก็ค่าที่มาให้ตรงนี้แหละ นี่แล้วก็ได้ได้อะไรได้ไอ Demon Eye banner ด้วย เอามาทำไมวะเนี่ย เปลือกมาก ระวางตรงนี้อ่ะแล้วก็ แล้วก็วางตรงนี้ เฮ้ย วางชีสไว้ เชสโอเค แล้วก็วางไอ้ วางไว้นี่นี่โอเคแล้วก็ แล้วก็อันนี้มา นี่ก็ไม่มีอะไรแล้วโอเคเอามา ปุ๊บ แล้วก็นี่มา ปึ๊บวางไว้ทั้งหมด วางทั้งหมดวางทั้งหมด แล้วก็นี่ออกมา ชึง แล้วก็วางไว้กล่องไหนอีกกล่องนี้อ่ะ ชิง นี่ด้วยนี่นี่ นี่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  ธนูมีเยอะอยู่ โอเคของออกมาครบยังครบแล้วโอเคแล้วก็นี่มา ชิง นาทีแล้วเนี่ย จะหลับงัวและครับ โอเครับรู้แล้ว นี่เป็นไอแบนเนอร์ ทำไมมาขึ้นตรงนี้โอเคแล้วก็ ทอชวางไว้ตรงนี้ตรงนี้ อ่ะแล้วก็เอากล่องมาวาง เฮ้ย กูเนสส่ง สามร้อยเพชรไม่เอาเว้ย ไม่เล่นแล้วเกมเศรษฐี โอเค เดี๋ยวไปจุดสิ้นสุดจะอยู่ตรงนี้ครับเป็นตรงบ้านเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ อ่า อันนี้ขึ้นมานิดนึงนี่หว่า ไม่ใช่ลานเลยเออ ปั๊บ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  โอเคเราขุดข้างบนนี้ออก เป็นที่ขุด เหล็ก อ่าโอเค เดี๋ยวไปขุดกองล่างแล้วเอามาใส่ข้างบน จัดว่าดีเยี่ยม แล้วเราจะลงมายังไงเนี่ย ลงมาอย่างนี้เล่น ทำว่าจีโยยมันมอปอย โอเคจากนี้ผมจะไม่ลงมานี่อีกแล้ว จากนี้จะไม่ลงมาอีกแล้วเดี๋ยวก็ลงมาหรอก เดี๋ยวก็ลงมาอยู่ดีเชื่อดิ เดี๋ยวไปสร้างทางที่อื่นแล้ว โอ้ยอิสลาม อิสลามอิสลาม อิสลาม โอเค มันไม่ค่อยแหลกนะเนี่ยอืมก็ดี ไม่ค่อยแหลกงั้นยังมาบ่น แล้วก็วางนี่วางแพลตฟอร์ม เข้าแพลตฟอร์มมา สามสี่อ่ะสี่อันเอามาไว้ไม่รู้ แล้วก็ มองไว้ตรงนี้ หนึ่งสองสาม ครับ เออผมคิดอะไรดีๆแหละ นี่เออแล้วก็เชือกวางไว้ตรงกลาง แหม เฮ้ยผิดด้าน ผิดด้านชึบชึบชึบเอออย่างงี้ เออเราจะได้เราจะได้ก่อเชือกไป นี่ สวยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็ ก็ไปทางนี้ กูไปทางนี้อ่า โอเค อ่าโอเคมีเชือกห้าร้อยวันแล้วเนี่ย เยอะมาก โอเค เหมือนทำบ้านเสร็จไปนิดหนึ่ง เนี่ยโครงบ้าน ได้ประมาณนี้ แจ่มอยู่ โอเค บ้านต้นไม้อยู่ฝั่งนู้น อ่า ก็ เดี๋ยวกำแพงขึ้นมาทุบพวกเขาหน้า ทำค้อนมาก่อนเลยแล้วกัน ค้อน วูดเดนค้อน เฮ้ย อย่าเอามาทุบเอามาทุบเงี้ย จนกว่าจะหมด จุบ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  ทุบตอนตอนนี้เลยได้ ปับปับ โอเค ผมว่าผมก็โอเคขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับก็โครงบ้านก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันเดี๋ยวพบพบ เดี๋ยวผมจะไปทุบเนี่ยกำแพงนี้ให้หมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าจะมา สร้างบ้านที่แท้จริงนะครับ นะครับโอเคก็บ๊ายบาย แบบ